ปัญหาหลักๆ ที่ผู้ฝึกสมาธิมักเจอมีอะไรบ้างรู้ไหมคะ มาเริ่มทำความรู้จักแนวทางเบื้องต้น เพื่อเข้าใจ และผ่านแต่ละด่านไปด้วยกัน ได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนพาทำ
ปัญหาหลักๆ ที่ผู้ฝึกสมาธิมักเจอ หนึ่ง ใจฟุ้งซ่าน คิดไม่หยุด ใจฟุ้งซ่านคืออาการธรรมดาของมนุษย์ทุกคน เพราะธรรมชาติของจิตคือการคิด การไหลไปสู่เรื่องราวไม่สิ้นสุด แม้ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง เรามักคิดว่าเราคิดอยู่ แต่จริงๆ แล้ว คือความคิดกำลังใช้เราอยู่ พอพยายามจะหยุดมัน มันกลับแรงขึ้น เหมือนเรายิ่งผลักคลื่น คลื่นก็ยิ่งแรงกลับมา สิ่งสำคัญคือ อย่าเข้าใจผิดว่า สมาธิคือความไม่คิด เพราะเมื่อเราอยากให้ไม่คิด นั่นแปลว่าเรากำลังคิดอีกชั้นหนึ่งอยู่ ให้เราเปลี่ยนจากการพยายามหยุดความคิด มาเป็นการรู้ทันความคิดแทน เมื่อใจเผลอคิด ให้รู้ว่า คิดแล้ว แล้วกลับมารู้ที่ลม หรือกายเบาๆ การรู้ทันเพียงแวบเดียว จะตัดพลังของความฟุ้งได้โดยไม่ต้องสู้กับมัน เมื่อรู้บ่อยขึ้น เราจะเห็นเลยว่า ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นเพียงสภาวะหนึ่งของจิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเอง ถ้าเราไม่ไหลตามมัน ความคิดจะหมดแรงเองโดยธรรมชาติ เหมือนหมาที่เลิกเห่าเมื่อไม่มีใครไปยุ่งกับมัน การฝึกเช่นนี้ต้องใช้ความอ่อนโยน ไม่ใช่ความพยายามฝืน อย่าเร่ง อย่าเครียด แค่รู้ว่าใจฟุ้ง แล้วกลับมาหายใจ รู้กายเบาๆ ทำอย่างนี้ทีละน้อย สติจะเริ่มต่อเนื่องขึ้น จิตจะค่อยสงบ โดยไม่ต้องสั่งให้สงบ และเราจะเริ่มเข้าใจว่า การเห็นความคิดเกิดดับนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของปัญญาอย่างแท้จริง